ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะ ท่านผู้ชม FC แฟนช่องของละออง channel ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ท่านผู้ชม เป็นโค้งสุดท้ายนะคะ ก็วันที่ 15 มีนาคม พศ 2564 นะคะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่รวยๆสำหรับ FC ทุกท่านก็เป็นได้นะคะ ท่านผู้ชมรวมทางแอดด้วยนะคะแอดก็ได้แต่ภาวนาขอให้ตัวเลขที่แอดนำเสนอมีโชคมีลาภกันทั่วหน้านะคะ วันนี้ก็จะมาสรุปตัวเด็ดๆไปฝากกับ FC ทุกท่านนะคะแอดเชื่อว่าบางท่านอาจจะไม่ได้ดูทุกคลิปทุกช็อตนะคะท่านผู้ชม ก็เลยอยากจะมาสรุปตัวเด็ดๆในโค้งสุดท้ายนะคะ ก็ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะ เดี๋ยวตามแอดไปดูตัวเลขพร้อมกันเลยนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านดูตัวเลขสูตรคำนวณของพระอาจารย์ชัยอีกรอบนะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ดูนะคะ วันนี้ก็จะมาสรุปให้นะคะ งวดที่ผ่านมาก็เข้า 38 ตรงๆนะคะท่านผู้ชม งวดนี้ก็ให้มาแล้วนะคะท่านผู้ชม วิ่งบนมี 9 มี 1 มี 2 นะคะ 2 ตัวบนมี 29 กับ 21 นะคะ แล้วก็ตัวรองจะมี 20 กับ 28 นะคะ ตัวกันจะมี 31 กับ 39 นะคะ แล้วก็ 3 ตัวบนมี 329 กับ 729 นะคะสำหรับ 3 ตัวบนและก็ 2 ตัวบนนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ เลขวิ่งล่างจะมี 5 มี 8 มี 3 นะคะ เลขวิ่งให้มา 3 ตัวนะคะ 2 ตัวล่างมี 43 กับ 53 นะคะ ตัวที่เด่นที่สุดของเลขล่างนะคะ 43 กับ 53 นะคะ ตัวรองจะมี 13 กับ 54 นะคะ 13 31 54 45 43 34 แล้วก็ 54 45 นะเอา53 35 นะคะท่านผู้ชมคะก็แอดไม่ได้เขียนตัวกลับนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมกลับไว้บ้างนะคะ แต่ว่างวดที่ผ่านมาก็เข้าตรงๆนะคะท่านผู้ชม แถมตัวที่พระอาจารย์ชอบก็มี 53 กับ 04 นะคะ ตัวที่พระอาจารย์ชอบโดยส่วนตัวนะคะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาก็จะเข้าตัวกันนะคะ ตัวกัน 38 นะคะ ท่านผู้ชม 38 ตรงๆนะคะ งวดนี้ตัวกันจะมี 31 กับ 39 นะคะ ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะ แล้วก็ สูตรคำนวณของอาจารย์ลุงหมายนะคะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมา 73 ตรงๆเหมือนกันนะคะ แม่นมากค่ะ สูตรของอาจารย์ลุงหมายนะคะ ท่านผู้ชมคะ งวดนี้ก็ให้มาแล้วนะคะ มี 98 61 06 66 97 72 57 96 2 ตัวบนล่างก็จะมี 8 หางนะคะท่านผู้ชม งวดก่อนให้มา 10 หางนะคะ งวดนี้ก็จะน้อยกว่างวดก่อนนะคะ แล้วก็ 3 ตัวบนก็มี 861 978 และก็ 806 นะคะ ลุงหมายก็ฟันธงให้แล้วอยู่ที่ 9889 นะคะ แล้วก็ 9669 นะคะ แต่ว่างวดที่ผ่านมาก็เข้าตัวรองนะคะ ท่านผู้ชมคะไม่ได้เข้าตัวหลักนะคะ ก็ให้พิจารณาดูนะคะว่าจะชอบตัวไหนกันนะคะ เพราะว่าตัวเลขก็มีลุ้น น่าลุ้นมากๆนะคะ ท่านผู้ชมคิดว่างวดนี้น่าจะเข้าอีกนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเป็นแนวทางนะคะ สำหรับสูตร ของผู้ใจบุญนะคะ ท่านผู้ชมสูตรคำนวณผู้ใจบุญนะคะ วิ่งบนมี 8 มี 1 มี 4 นะคะ 3 ตัวบนมี 9 8 4 2 ตัวบนมี 4 หางนะคะ 8 4 4 8 8 5 5 8 1 4 4 1 แล้วก็ 5 1 1 5 นะคะ 2 ตัวล่างมี วิ่งล่างมี 6 กับ 1 นะคะ 2 ตัวล่างมี 6 1 1 6 6 2 2 6 นะคะสำหรับเลขล่างนะคะ ท่านผู้ชมคะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะ เดี๋ยวแอดจะให้ดูนะคะสำหรับตัวเลขที่แอดไปขอที่วัด เขาพลานเพชรนะคะ ท่านผู้ชมแอดขอเองเห็นเองนะคะ มี 6 5 5 6 7 6 6 7 แล้วก็ 5 7 7 5 นะคะ ก็เห็น 3 หางนะคะ ท่านผู้ชม แล้วก็เลขของเลขเต่าที่เดินเข้าบ้านคุณยายนะคะ วันนั้นแอดก็ส่องดูกับคุณยายเห็นเป็น 3553 3663 แล้วก็ 7667 นะคะ 2992 29 ก็เป็นบ้านเลขที่ของคุณยายนะคะ ท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณานะคะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะ แล้วก็เลขต้นมะกอกที่ป่าช้านะคะ ท่านผู้ชม วันนั้นแอดไปเอากับคุณยายทั้งสองท่านนะคะ ก็ ได้มาหลายตัวนะคะท่านผู้ชมมี5 3ตัวมี507นะคะ2ตัวมี3113 3553 5225 5775 5005แล้วก็7007นะคะท่านผู้ชม ตัวเลขจะเยอะไปหน่อยนะคะท่านผู้ชมคะ แล้วก็เลขทำบุญครบรอบ2ปี ผีเรือล่มนะคะที่วัดเทพชัยมงคลนะคะ ก็790ก็จากหางทำบุญ วันนั้นนะคะท่านผู้ชมทำบุญครบรอบนะคะ หางอยู่ที่790นะคะท่านผู้ชม ก็แอดจะเอาเลขหางมันนะคะท่านผู้ชมหางที่ว่า ทำบุญนะคะก็มี790นะคะแล้วก็ตัดเล่นได้มี9009 7997แล้วก็4664ก็เป็นเลขประจำเรือนะคะท่านผู้ชมคะ ตอนที่เอาเรือขึ้นครั้งแรกก็ได้6446นะคะช่วงนั้นตัวเลขก็ออก64เต็มๆนะคะท่านผู้ชม พอครบรอบ1ปีครบรอบ1ปีนะคะท่านผู้ชมก็ออก6446เหมือนกันนะคะปีนี้ก็ ครบรอบ2ปีนะคะท่านผู้ชม ก็ต้องรอลุ้นกันนะคะว่าจะมาอีกหรือไม่มานะคะท่านผู้ชมเพราะว่า มาตลอดนะคะถ้าครบรอบทีไรตัวเลข6446ก็จะเข้าตลอดนะคะ และก็เลขของป้าจันนะคะ ป้าจันเห็นจากเรือก็057นะคะตัดเล่นได้มี5775 5005แล้วก็5115นะคะ ป้าจันเห็นจากจอมปลวกก็ได้315นะคะมี3553 3113นะคะซึ่งจะชนกับเลข ต้นมะกอกที่ป่าช้านะคะท่านผู้ชมคะตรงกับเลขคุณยายพญาบึ้งนะคะ แล้วก็เลขพญาบึ้งนะคะเลขพญาบึ้งมี0078นะคะ0078นะคะให้ท่านผู้ชมจับคู่เอานะคะสำหรับ3ตัวบนนะคะ เราจะซื้อ078หรือไม่ก็780ก็ได้นะคะท่านผู้ชมแล้วแต่เราจะเลือกซื้อนะคะว่าเราจะชอบตัวไหนนะคะ แล้วก็ตัดเล่น2ตัวจะมี00 07 70 80 08 78 87นะคะสำหรับตัวเลขพญาบึ้งนะคะ ก็เข้าอยู่หลายที่เหมือนกันนะคะท่านผู้ชม แล้วก็เลขมะเขือ เลขมะเขือก็จะชนกับพญาบึ้งอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม มะเขือวันนั้นแอด ก็มองเห็นเป็น ตีได้3113แล้วก็ที่มองเห็นก็7887นะคะแล้วก็3003นะคะตีจากลูกมะเขือ3ลูกแล้วก็วง ลูกมะเขือจะเป็นเลข0ด้วยนะคะ3ลูกก็เป็นเลข3นะคะ ก็ เอามาเป็นแนวทางให้กับ FC นะคะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะ เพราะว่าตัวเลขก็เยอะมากค่ะท่านผู้ชม แล้วก็เลขพี่สร้อยนะคะ เลขพี่สร้อยฝันได้ 9339 เม็ดเดียวเน้นๆนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าพี่สร้อยก็ฝันแม่นเหมือนกันนะคะ ถ้าใครตีถูกนะคะท่านผู้ชม แล้วก็เลขพระอาจารย์เขียนให้พี่สร้อยนะคะ มี 9009 9229 แล้วก็ 9449 นะคะ ก็ตัวเลขหลายตัวมากค่ะท่านผู้ชมงวดนี้นะคะ เลขความฝันของพี่ทัศน์นะคะ ความฝันของพี่ทัศน์จะมี 46 21 16 แล้วก็ 20 22 226 แล้วก็ 229 นะคะท่านผู้ชม ก็มีอยู่หลายตัวนะคะ งวดก่อนพี่ทัศน์ก็ได้ 051 1 ใบนะคะ งวดนี้ก็เห็นว่าได้หลายใบอีกนะคะท่านผู้ชม ให้พิจารณาดูนะคะ แล้วก็เลขเหรียญหลวงปู่สวงนะคะ มีเลขเหรียญหลวงปู่สวงที่แอดบูชาวันนั้นนะคะท่านผู้ชม บูชาอยู่ที่ 399 บาทนะคะ และก็เลขที่ติดมากับเหรียญหลวงปู่นะคะ ก็มี 6542 นะคะ ตัดเล่นได้มี 6556 5445 4224 นะคะ ก็ตัวเลขจะเยอะค่ะท่านผู้ชม เลขธูปเสี่ยงทายขอกับตาเขื่อนนะคะ วันนั้นไปเซ่นไหว้หัวหมูกับตาเขื่อนนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ขอโชคขอลาภต่อนะคะ จุดธูปเสี่ยงทายกับตาเขื่อนนะคะ ได้ 164 ตัดเล่นได้มี 6446 1661 1441 นะคะท่านผู้ชม ตัดเล่นได้ 3 หางนะคะ ก็คุณพี่ได้บุญต่ออีกแล้วนะคะท่านผู้ชม ถ้า 3 ตัวแตกงวดนี้ จะเซ่นไหว้หมู 1 ตัวนะคะ ก็ต้องรอลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าไม่เข้านะคะ แล้วก็เลขต้นกระท้อนนะคะท่านผู้ชม คืนวันพระใหญ่ก็ไปเอาจากต้นกระท้อนนะคะ มี 838 กับ 858 นะคะ ตัดเล่นได้มี 8558 แล้วก็ 88 แล้วก็ 2552 5775 7887 แล้วก็ 3663 นะคะ หลายตัวมากค่ะท่านผู้ชม ให้พิจารณาเอานะคะ แล้วก็เลขของแอดวันก่อนแอดก็ฝันเห็นนะคะท่านผู้ชม แอดฝันเห็นพระอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะ เขียนตัวเลขยื่นให้แอดนะคะท่านผู้ชมก็มีเลข 49 กับ 19 นะคะ ให้มา 2 หางค่ะท่านผู้ชม 49 กับ 19 นะคะ แอดก็กลับไว้มี 94 กับ 91 นะคะ ก็อยากจะนำเสนอให้กับ FC ทุกท่าน ได้รับชมรับฟังพร้อมกันนะคะ เผื่อว่าความฝันของแอดจะกลายเป็นจริงก็เป็นได้นะคะ เพราะว่าไม่เคยฝันแบบนี้นะคะท่านผู้ชม จะแม่นไม่แม่นก็ยังไม่รู้นะคะ ต้องรอลุ้นในวันพรุ่งนี้ด้วยกันนะคะท่านผู้ชมคะ แอดนำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ และก็เลขของคุณพี่ที่เขียนให้แอดในงวดก่อนนะคะ งวดนี้คุณพี่ก็เขียนให้มาแล้วนะคะท่านผู้ชม มี 658 589 แล้วก็ 870 นะคะ เลข 3 ตัวก็ให้มา 3 หางนะคะ และ 2 ตัวตัดเล่นมี 5885 8998 9559 แล้วก็ 5115 7227 นะคะท่านผู้ชมคะ ก็มีหลายตัวเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมคะ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูนะคะสำหรับตัวเลขในแต่ละคลิปในแต่ละช็อตนะคะท่านผู้ชม เพราะว่างวดนี้ตัวเลขก็เยอะมากนะคะท่านผู้ชม แอดก็นำเสนอให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอานะคะ ให้เลือกซื้อตัวที่เราชอบนะคะท่านผู้ชมคะ ชอบตัวไหนก็ซื้อตัวนั้นนะคะ ไม่ใช่ว่าให้ซื้อทุกตัวนะคะ เพราะว่าตัวเลขมันเยอะนะคะท่านผู้ชม ให้พิจารณาเอาตัวที่เราชอบนะคะ ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะท่านผู้ชม แอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะ ส่วนจะเป็นตัวเลขที่ใช่หรือไม่ใช่ก็แล้วแต่บุญวาสนานะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้แอดก็ขอให้ FC แฟนช่องของละออง channel ถูกหวยร่ำรวยไปด้วยกันนะคะ สาธุค่ะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ